สวัสดีครับ วันนี้เจอกับผมอีกเช่นเคยครับผม กับสมชัยเลสซิ่งครับ ทางช่องเคล็ดลับมอไซค์ครับผม วันนี้จะมี คลิปการ สอดซี่ลวดครับ คลิปการสอดซี่ลวด แล้วก็การสานครับ มา ทำคลิปให้ดูแบบสดๆเข้าใจง่ายๆครับ ก่อนอื่นแล้วก็ถอด ซี่ออกมาจากกล่องก่อนครับ ซี่มันจะกลับหัวไว้อยู่นะครับ ถอดออกมาจากกล่องแล้วเขาจะกลับหัวไว้อยู่ แล้วก็แยกออกมา มันจะมี หัวสั้นครับ หัวสั้นหรือว่า หัวเฉียงครับ แล้วก็ หัวยาวครับ หัวยาว หรือว่า หัวฉากครับ ต้องแยกออกจากกันนะครับ พูดแล้วก็แยกออกเลยครับ สั้นต่างหากเฉียง ยาวต่างหากครับ แต่อันนี้ปนกันมาครับ ปนกันมาเฉยเลย ก่อนเราแยกก่อนแยกจากกันก่อนครับ เวลาสอนจะสอนง่ายครับ จะไม่ได้ไม่หลงครับ ครับผม แล้วก็เวลาสานก็ จับขึ้นมาเลยครับ จับขึ้นมามือเดียวเลยครับแล้วไม่ต้องกลับไปกลับมาครับจับขึ้นมา แล้วก็ หัวฉากครับหรือว่าหัวยาวครับ หัวฉากหรือว่าหัวยาว นะครับ บางคันมันจะมีรอยมาอยู่แล้วครับ เราก็สอดตามรอยเดิมได้ครับสอดขึ้นครับหัวยาวสอดขึ้นครับ สอดขึ้นแล้วก็เว้นช่องครับ สอดไปตาม รอยเก่าเลยครับตัวนี้เป็นซี่ล้อหลังเวฟครับ เป็นล้อหลังเวฟใช้ซี่157ครับ แล้วก็สอดเว้นระยะไปเรื่อยครับ เว้นระยะไปเรื่อยครับผม คือเราจับทีเดียวแล้วจบเลยครับไม่ต้องพลิกกลับไปกลับมาครับ แล้วก็ เหลืออีกครับสอดแล้วก็เสร็จ แล้วก็ส่องขึ้นดูครับเนี่ยข้างหลัง มันก็จะมีรอยเหมือนเดิมครับแล้วก็สอดครับ ถ้าไม่มีรอยเป็นล้อใหม่แล้วก็เลือกซี่เลือกรูใดรูหนึ่งก่อนได้เลยครับ รูไหนก็ได้ แล้วก็เว้นระยะครับ เว้นระยะเหมือนเดิมครับ คือจับทีเดียวครับ แล้วก็จบเลย จับทีเดียวแล้วก็จบเลยครับ ไม่ต้องพลิกไปพลิกมาครับ ที่เหลือครับหัวสั้น หรือว่าหัวเฉียงครับ ที่เหลือก็สอดเลยครับสอดขึ้นนะครับตัวนี้ ข้างบนสอดขึ้นครับ อ้าว ไม่ใช่ผิดครับ ต้องสอดลงครับ ข้างบนเนี่ยต้องสอดลง สอดลงไปเรื่อยๆครับตามช่องที่เหลืออยู่ครับ ตามรูที่เหลือ ข้างล่างก็สอดขึ้นมาครับ ตามรูที่เหลือครับ เห็นชัดไหมครับวันนี้ถ่ายคนเดียวครับไม่มีลูกชาย ถ่ายให้ครับ ตั้งไว้ ไม่รู้ว่าตรงหรือไม่ตรงครับ <laughs> ถ้ายังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ทำไมเข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับผมหรือว่าจะสอบถามทักแชทมาส่วนตัวเลยครับ แชทสมชัยเลสซิ่งครับผม เสร็จแล้วครับถอดเสร็จหมดแล้ว สอดเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็วางลงครับ วางลงเลยครับ เราก็จับไขว้ครับ จับไขว้ไปตามทางที่มีมาอยู่แล้วครับจับไขว้ครับ จับไขว้ไปตามทางที่มีอยู่แล้วไอ้ข้างล่างตัวล่างเนี่ยครับตัวล่างข้างบนเนี่ยครับให้สอด ให้จับหันครับ จับหัน ไขว้กันครับ มันจะสานง่ายครับ มันก็จะจับเวลาสานใส่สอดใส่มันจะใส่ง่ายครับสานง่ายครับผม ตัวนี้ก็ข้างบนมันมีรอยอยู่แล้วครับ ข้างบนตัวบนครับแล้วก็มีข้างล่างตัวบนครับตอนนี้เราใส่ สานตัว ข้างบนก่อนครับข้างล่างอย่าไปขึ้นไปแตะมันครับ เราสานข้างบนก่อนครับ พอเราไขว้เสร็จครับผมเราก็วางล้อลงไปครับ วางล้อที่เตรียมไว้ลงไปครับ อันนี้เป็นล้อใหม่ครับ ลูกค้าเอามาขึ้นใหม่แล้วก็ ถือโอกาสรีวิวให้ไปดูไปในตัวเลยครับ เราจะจับตัวไหนใส่ก่อนก็ได้ครับข้างบน ฝั่งบนครับ สมมติว่าเราจับตัวนี้ครับเห็นไหมมันจะหันใส่อยู่ครับ น็อตมันจะมีสี่รูครับ ใส่สี่รูเข้าไปก่อน ถ้ามองไม่ออกครับเนี่ยมันจะหันใส่อยู่ครับเนี่ย ตัวนี้ก็ไม่ใช่ครับตัวนี้ก็ไม่ใช่ตัวนี้ก็ไม่ใช่มันไม่หันใส่ครับตัวนี้ครับหันใส่ครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ รูแรกเลยครับ ถ้าใส่รูแรกผิด รูแรกถูกก็จะถูกไปหมดครับ ถ้าใส่ผิดก็จะผิดไปหมดครับ รูแรกได้แล้ว รูสองเราก็ใส่ข้างบนก่อนครับ1 2 3ข้าม3ครับแล้วก็ใส่ตัวที่4ครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ1 2 3ใส่ตัวที่4ครับข้าม3ครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ ข้าม3ใส่ตัวที่4ครับสอดรูที่4มันก็จะหันใส่ครับ ถ้าเราใส่ถูกรูมันก็จะหันใส่อยู่ครับ ถ้าเราใส่ไม่ถูกรูมันก็จะขัดกันครับ จะสันไม่ได้ครับ ตัวนี้เป็นเทคนิคอีก เทคนิคหนึ่งที่ หลายๆคลิปหลายๆช่องเขาลงกันไว้ครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าไม่ได้เข้าไปดูครับไม่รู้ว่าเขา ทำกันยังไงครับทำขั้นตอนในการทำเหมือนผมไหม ตัวนี้เป็น จะมองว่า คลิปนี้ การสานซี่สอดซี่เนี่ย จะมองว่ายากก็ยากครับจะมองว่าง่ายก็ง่ายครับไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายครับ คราวนี้เราสอดตัวบนฝั่งบนเนี่ยครับเสร็จแล้วครับ ฝั่งล่างทีนี้เหลือฝั่งล่างครับฝั่งล่างตัวบน แล้วก็จับใส่นะครับ มันจะหันใส่อยู่ครับ ตัวนี้ติด ยาโอติดกระดาษ รูมันติดกระดาษ จะหันใส่ครับเนี่ยมันจะหันใส่อยู่ ถ้าเราไขว้ไว้แล้วครับมันจะหันใส่เลยครับจะทำง่ายๆครับ ก็ข้าม3เหมือนเดิมครับ1 2 3ตัวที่4เหมือนเดิมครับ นะครับมันจะเข้าเลยครับถ้าเราจัดเรียงกันไว้เนี่ยมันจะเข้าเลยครับมันจะ จัดเรียงกันไว้แล้วมันจะ ทำให้เราทำง่ายครับ ก็ไม่รู้ว่า ช่างคนอื่นเขาทำยังไงครับแต่ผมจะทำแบบนี้ครับ คือมันทำง่ายดีครับ ก็ข้าม3เหมือนเดิมครับใส่ตัวที่4ครับ1 2 3ใส่ตัวที่4ครับ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้เสร็จแล้วครับแล้วก็พลิกครับปั๊บ เวลาพลิกก็ระวัง ซี่ลวดมันหล่นครับ มันหลุดออกจากรูมัน คราวนี้เราก็เนี่ยครับมันจะมีรอยเดิมเหมือนเดิมครับ จะมีรอยเดิมแล้วก็ไขว้ไว้ครับไขว้ข้างล่างไว้ก่อน จะทำง่ายกว่าไขว้ตัวล่างไปครับ ไขว้ตัวล่างสวนไว้ก่อนครับ ตัวล่างครับ มันจะทำให้เราทำง่ายครับ มันจะไม่ขัดกันครับจะทำได้เร็ว บางคนอาจจะทำได้ครับผมแต่ว่าบางทีอาจจะช้าครับ แล้วผมแต่ส่วนผมจะ ค่อนข้างจะทำเร็วครับ ถ้าทำตามผมนะครับเราไขว้ตัวล่างไว้เสร็จครับเนี่ยเห็นไหมรูมันหันใส่อยู่ รูมันหันใส่อยู่ ไขว้ตัวล่างเสร็จแล้วก็ ตัวบนแล้วก็ตามเหมือนเดิมครับตามรอยครับมันมีรอยให้ดูอยู่แล้วครับ คราวนี้พอหันกลับขึ้นมา อันที่เหลือครับฝั่งที่เหลือเราใส่ตัวล่างก่อนครับมันจะได้ไม่มีการขัดกันครับไม่มีการถอดครับเป็นใส่อย่างเดียว ข้าม3เหมือนเดิมครับ1 2 3ใส่ตัวที่4เหมือนเดิมครับ งงไหมครับ มันก็จะหันใส่อยู่ครับถ้าทำแบบผมนะครับ จะทำง่ายเลยครับ ก็คือข้าม3เหมือนเดิมครับ ข้าม3แล้วก็ ใส่ตัวที่4ครับเหมือนเดิมครับผม เห็นไหมครับถ้าเราจับ ไขว้กันไว้แล้วก็ใส่ตัวล่างก่อนตัวล่าง ฝั่งบนแต่ว่าตัวล่างนะครับเราใส่ตัวล่างก่อนมันก็จะไม่ขัดกันครับ มันจะทำง่าย เสร็จแล้วครับข้างล่างตัวบนเสร็จแล้วเราก็นี้แล้วก็ ใส่ครับที่เหลือครับมันจะหันใส่อยู่ครับ ที่เหลือแล้วก็ใส่ตามไปเลยครับ ตามสบายเลยครับผมเพราะว่า มันหันใส่อยู่แล้ว ไม่ขัดกันด้วยครับ บางคนก็จะสานได้ก็ หลงครับ กว่าจะสามได้สายสามได้บางคนทำไม่ได้ครับ ทำยังไงก็ไม่ได้ครับไม่เข้าใจครับ เพราะความไม่เข้าใจ แต่ถ้าเข้าใจจะทำง่ายครับ จะทำได้แล้วก็ทำง่ายครับอาจจะไม่เร็วเหมือนผมครับผม เพราะว่าผมก็ทำมานานครับ นะครับ อย่างนี้ขนาดผม รีวิวไปด้วย พูดไปด้วยสอนไปด้วยครับผมก็ยังทำได้ครับ ผมจะทำได้เร็วครับ นี่ครับสานเสร็จแล้วครับแล้ววิธีการ พอเราสานเสร็จนะครับ การที่จะขึ้นล้อง่ายครับเราต้อง หมุนให้ซี่ทุกๆตัวทุกๆตัวครับเท่ากันครับ ตอนนี้เราหมุนสุดเกลียวก่อนครับ หมุนสุดเกลียวก่อนเลย ฝั่งนั้นแล้วก็มาฝั่งนี้ครับฝั่งตรงข้าม เวลาขึ้นล้อมันก็จะทำให้เราขึ้นง่ายครับผม ถ้าเราหมุนไม่เท่ากันเนี่ยมันเวลาเอาไป ใส่ที่ตั้งล้อครับโหพอหมุนดูนี่แกว่งมากเลยครับ มันทำให้ขึ้นทำให้กลมยากครับผม แต่นี่มันก็ทำแบบผมเนี่ยมันจะทำให้กลมเร็วครับ คือหมุนให้ซี่ทุกๆตัวเข้าเท่าๆกันครับตอนนี้ก็คือเรา หมุนให้ สุดเกลียวก่อนครับมันจะได้เท่ากันไงครับ เพราะว่าเกลียวแต่ละตัวมันมาเท่ากันครับ พอเราสุดเกลียวปั๊บ มันก็จะ เกือบเท่ากันทุกตัวครับแทบจะประมาณ 90% ครับ พอเรา หมุนฝั่งตรงข้ามเสร็จแล้วก็ไล่ครับไล่เลยครับ ไล่ให้มันเท่ากันครับ นี่คือขั้นตอนในการ สอดซี่สานซี่ครับ สอดซี่ลวด สานซี่ลวดครับ ที่ทำง่ายๆแล้วเข้าใจง่ายครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปครับ คลิปที่ผ่านมาก็มีการขึ้นซี่แบบไหนครับวิธีการขึ้นวันการตึงแบบไหน ให้มัน ถูกต้องครับแบบถูกต้องอย่างถูกต้องแล้วก็ทำได้ ผลจริงครับผม ซี่แน่นทุกตัวครับ นี่คือวิธีการทำของผมครับผม ก็ไม่รู้ว่า คนอื่นเขาทำยังไงครับ นะครับ มันก็ยังหย่อนอยู่ครับ มันก็ยังหย่อนอยู่ทีนี้เราก็ สุดเกลียวแล้วก็ยังหย่อนอยู่ทีนี้เราเริ่มที่ หัวจุ๊บเลยครับ เราก็หมุนสองครั้งครับ หมุนสองครั้งเท่าๆกันครับ ตามความรู้สึกของเราครับ ตัวไหนแน่นแล้วก็ไม่เป็นไรครับตัวไหนที่ยังไม่แน่นเราก็หมุนครั้งสองครั้งครับแล้วแต่ ตามความรู้สึกครับว่า มันจะกลมยังไงจะกลมง่ายไหม บางตัวก็หมุนได้ครับบางตัวก็หมุนไม่ได้ พอเราเอาไปขึ้นตั้งล้อครับที่ขึ้น ตัวตั้งล้อนะครับมันจะ ง่ายครับถึงตัวนี้แล้ว ถึงรูจุ๊บแล้วครับเนี่ยครับแน่นเกือบทุกตัวครับผม ครับก็เป็นการเสร็จสิ้น การ สอดซี่สานซี่ลวดแบบ ง่ายๆเข้าใจง่ายครับผม ใครที่ไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับผมหรือว่า ทักมาทางแชทส่วนตัวเลยครับ แชท Facebook ครับ สมชัยเลสซิ่งครับผม ฝากกด ติดตาม กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ